คนที่ชอบนั่งรถไฟเที่ยวเก็บกระเป๋ารอได้เลยนะคะ เพราะวันนี้ชบาจะมาอัปเดตปฏิทินท่องเที่ยวเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับขบวนรถไฟ KIHA หนึ่งแปดสาม ที่ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น ให้ได้ไปนั่งรถไฟชิลๆไปเที่ยวกัน มาดูกันว่ามีทริปไหนให้จองกันบ้างแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ชบาด้วยนะคะ การรถไฟแห่งประเทศไทยชวนสายเที่ยวไปร่วมเดินทางท่องเที่ยวกับขบวนรถไฟ KIHA หนึ่งแปดสาม สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวของรถไฟไทยสไตล์ญี่ปุ่น ตลอดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้แล้ว ในคอนเซปต์ย้อนรอยประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็เริ่มจำหน่ายตั๋วโดยสารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป จำกัดจำนวน สองร้อย ที่นั่งต่อวันเท่านั้น มีเส้นทางท่องเที่ยวหลากหลาย ใครที่อยากไปนั่งรถไฟเที่ยวแบบ one day trip ตามมาดูเส้นทางกันได้ แต่ก่อนอื่นนะคะ ชบาต้องบอกว่ารถไฟทุกขบวนที่จะไป one day trip นี้ออกที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ แล้วก็เริ่มเดินทางตั้งแต่ แปดนาฬิกา ดังนั้นแล้วเพื่อนๆถ้าจองทริปไหนให้ไปที่หัวลำโพง แล้วก็เตรียมตัวไปขึ้นก่อน แปดนาฬิกานะคะมาดูทริปแรกกันค่ะ เป็นทริปเที่ยวสระบุรี จะมีอยู่ในวันที่ หนึ่ง และวันที่ สอง เมษายน โปรแกรมการท่องเที่ยวนั้นจะเน้นการแต่งกายย้อนยุค นั่งรถไฟ KIHA หนึ่งแปดสาม เที่ยวงานแก่งคอย ย้อนรอยอดีตสงครามโลกครั้งที่สอง ราคาค่าตั๋วก็แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคนส่วนรายละเอียดการเดินทางและกิจกรรมนะคะ รถไฟจะมุ่งสู่แก่งคอย เพื่อให้ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์สำคัญ สัมผัสธรรมชาติและสถานที่ท่องเที่ยวที่ห้ามพลาด ซึ่งเป็นอันซีนแห่งใหม่ของจังหวัดสระบุรี แวะเยือนผาเสด็จ แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และเชิงอนุรักษ์ สถานที่แห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่สำคัญของเส้นทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมา จากนั้นตามรอยประวัติศาสตร์ได้ที่อาคารโรงรถจักรแก่งคอย อาคารสถาปัตยกรรมดีเด่นจากสมาคมสถาปนิกสยามแห่งประเทศไทยเชียว แล้วขบวนรถไฟสายนี้ก็จะพาท่านไปชื่นชมความงามของธรรมชาติสอดผสานกับธรรมะที่วัดถ้ำพระธาตุเจริญธรรมหรือถ้ำบ่อปลาค่ะ แล้วให้ท่านได้ไปเยี่ยมชมหอมนสิการ อันซีนแห่งใหม่ของจังหวัดสระบุรี แหล่งท่องเที่ยวสายธรรมที่มีนิทรรศการจำลองมรรคาของพระพุทธเจ้า บอกเล่าเรื่องราวความเสียสละขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราได้ชมกัน ถัดมาจะเป็นการสักการะพระมหาเจดีย์ศรีป่าสักเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดแก่งคอย ปิดท้ายด้วยการชมการแสดงแสงสีเสียง ย้อนรำลึกถึงประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ภายในงานแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่สอง พร้อมชมชิมช็อปสินค้าโอท็อปและอาหารแสนอร่อยหลากหลายรายการ ใครที่สนใจนะคะ ก็แต่งกายย้อนยุคแล้วจองไปเที่ยวกับทริปนี้ได้เลยค่ะทริปที่สองนะคะ จะเป็นทริปเที่ยวฉะเชิงเทรา มีในวันที่ แปด และวันที่ เก้า เมษายน โปรแกรมนี้จะเป็นการย้อนรอยประวัติศาสตร์ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชิมมะม่วงหวานของดีเมืองแปดริ้วค่ะ ราคาตั๋วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นเดียวกัน รายละเอียดของการเดินทางและกิจกรรม เพื่อนๆสามารถไปขึ้นรถไฟ KIHA หนึ่งแปดสาม ที่สถานีหัวลำโพงนะคะ ขบวนรถนี้จะพาท่านชมทิวทัศน์กลางสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดฉะเชิงเทรา ต่อไปด้วยการทำบุญถวายสังฆทานที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร พร้อมรับพรและวัตถุมงคลจากพระผู้ใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตถัดมาจะเป็นการช็อปและก็ชิมมะม่วงขึ้นชื่อหลากหลายสายพันธุ์ของจังหวัดฉะเชิงเทราภายในงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงการแสดงสินค้าทางการเกษตรอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆสนใจแวะชิมกับช็อปได้ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆอย่าลืมไปแวะที่ตลาดบ้านใหม่ หนึ่งร้อย ปี ตลาดเก่าแก่โบราณที่เต็มไปด้วยวิถีของชุมชนแบบดั้งเดิมสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ เป็นการชมชิมช็อปสินค้าต่างๆ ทั้งอาหารคาวหวานขึ้นชื่อ รวมถึงสามารถซื้อของฝากของที่ระลึกได้ที่นี่ สุดท้ายจะเป็นการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดวีระโชติธรรมาราม วัดที่สายมูไม่ควรพลาด ชมวิหารแก้วของพระราชพรหมยาน และพระอุโบสถแก้วกลางน้ำราชพรหมยานอนุสรณ์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระเกศาธาตุของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะทริปที่สามจะเป็นทริปเที่ยวอยุธยา ใครว่างก็ไปกันได้ในวันที่ ยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน โปรแกรมนั้นจะเป็นการนั่งรถไฟ KIHA หนึ่งแปดสาม แต่งชุดไทย แลหาพี่หมื่น ตามหาอเจ้า ที่กรุงเก่าอโยธยา ราคาค่าตั๋วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะรายละเอียดของการเดินทางนะคะ เพื่อนๆต้องไปขึ้นรถไฟ KIHA ที่สถานีหัวลำโพงตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะคะ ขบวนรถไฟนี้จะพาท่านนั่งรถรางย้อนเวลาสู่วันวาน เที่ยวพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา ชมห้องสมบัติแห่งกษัตราธิราชที่เต็มไปด้วยเครื่องราชกุกภัณฑ์ทองคำแท้ และเครื่องทองโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยามากถึง สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ รายการที่ขุดพบจากสถานที่ต่างๆ หลังจากนั้นจะพาไปล่องเรือชมวิวทิวทัศน์เมืองเก่า ผ่านวัดสำคัญและโบราณสถานต่างๆ อาทิเช่น วัดชัยวัฒนาราม วัดหลวงที่มีประวัติศาสตร์สำคัญเกี่ยวเนื่องกับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ รวมถึงวัดพนัญเชิงวรวิหาร วัดเก่าแก่ที่มีหลวงพ่อโต พระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถัดมาพลาดไม่ได้ค่ะ กับตลาดโก้งโค้ง ชื่อนี้มีที่มาจากตลาดสมัยโบราณ ที่พ่อค้าจะนั่งขายสินค้าบนพื้น ผู้ซื้อต้องมาก้งโค้งเพื่อเลือกดูสินค้านั่นเองค่ะ เสร็จแล้วขบวนรถไฟจะพาไปชื่นชมความงามของพระพลาบางปะอิน อาคารเปิดโล่งตัวอาคารเป็นไม้ ตกแต่งด้วยไม้ฉลุและกระจกแบบยุโรป ที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยเป็นที่รับเสด็จเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเปิดการรถไฟหลวงครั้งแรกค่ะ ทริปสุดท้ายค่ะ เป็นทริปเที่ยวราชบุรีหากใครว่างช่วงสิ้นเดือนนะคะ ไปกันได้ ในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นโปรแกรมนั่งรถไฟ KIHA หนึ่งแปดสาม เที่ยวเมืองอาร์ตราชบุรี ชมเชิดหนังใหญ่ เพ้นองค์มังกรด้วย ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคน ขบวนนี้จะพาทุกท่านร่วมเดินทาง สร้างเสริมประสบการณ์ด้านศิลปะและวัฒนธรรม ด้วยรถไฟ KIHA หนึ่งแปดสาม บนเส้นทางรางรถไฟไทยค่ะ ให้ไปสัมผัสกับสะพานขึงทางรถไฟแห่งแรกของประเทศไทย ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่น ณ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติราชบุรี รวมถวายสังฆทาน รับพรจากเจ้าอาวาสวัดขนอน อำเภอโพธาราม วัดที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกค่ะ จากนั้นพาไปเยือนพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่พร้อมชมการแสดงการเชิดหนังใหญ่ มหรสพโบราณที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทยนะคะ และที่พลาดไม่ได้ก็คือชมช็อปชิลที่ตลาดด่านขนอนตลาดวัฒนธรรม และกาดวิถีชุมชนดูบัว ตลาดโบราณวิถีชุมชนของคนไทย หลังจากนั้นจะพาไปรับประทานอาหารกลางวันที่ห้องอาหารณศรัทธา อุทยานไทยพิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งชื่อดังค่ะเสร็จแล้วเราจะไปฟังบรรยายด้วยเรื่องราวของโอ่งราชบุรี พร้อมกิจกรรมเพ้นโอ่งเพื่อเป็นของที่ระลึกหนึ่งเดียวในโลกที่ทำด้วยมือของเราเอง ทุกเส้นทางสามารถสอบถามตั๋วได้ สาม ช่องทางนะคะ นั่นก็คือช่องทางแรกทางอินเทอร์เน็ตเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ดีทิคเก็ต ดอท เรลเวย์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือจะเป็นการโทรสอบถามผ่านสายด่วนลูกค้าสัมพันธ์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ หรือถ้าท่านใดสะดวกก็ไปจองที่สถานีรถไฟได้ทุกแห่งเลยค่ะ ส่วนเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นคอนเซปต์ผจญภัยเหนือสายน้ำ เดือนมิถุนายนมาด้วยคอนเซปต์ Save the World รักโลก รักของเรา ที่จะนั่งรถไฟไปบนเส้นทางจังหวัดต่างๆ หลากหลายรูปแบบตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทุกกลุ่มทุกสไตล์ แล้วชบาจะมาอัปเดตโปรแกรมในเดือนอื่นๆ ให้ได้ติดตามกันนะคะ
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ